สวัสดีค่ะวันนี้พี่อ้อก็จะพาไป แนะนำรถในเส้นทางสุพรรณบุรีนะคะสุพรรณบุรี974สุพรรณบุรีอันนี้จะวิ่งเส้น บางบัวทองนะคะ เราก็จะไปถามเวลาถามราคาค่ารถและก็จุดที่จำหน่ายตั๋วนะคะอยู่อาคารไหนตามมาเลยค่ะ
ไปได้ทุกที่กับพี่อ้อคนหมอชิดจ้า
ออกตกเหนือใต้ ไปได้ทุกที่ พี่อ้อคนนี้ อาสาพาไป ฝากกดติดตาม กดแชร์กดไลค์ เป็นกำลังใจให้พี่อ้อคนหมอชิด
นี่เลย ไหน แมวเหมียว อันนี้รถสุพรรณเป็นมินิบัสนะคะ เราก็ถ่ายข้างๆได้สุพรรณเป็นมินิบัสนะคะ อันนี้เราก็เดี๋ยวจะมาถามพอขอรอกันนะคะว่า รถจอดอยู่ที่ไหนราคาเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่นะคะ ตามมาเลยค่ะอ้าว สวัสดีครับลูกพี่
สวัสดีครับ
สอบถามนิดนึง
สวัสดีครับ
จ้า ก็มีให้สังเกตที่ อะไรนะ อันนี้บนรถนะคะอันนี้บนรถ พี่บอกได้เลยรถจอดอยู่อาคารไหนราคาเท่าไหร่คะ วิ่งเส้นไหนมั่งรถสุพรรณรถวินพี่
รถสุพรรณ กรุงเทพสุพรรณครับ
เที่ยวแรกกี่โมงคะเนี่ยนี่เลยมีเที่ยวแรกเที่ยวสุดท้ายตรงนี้เลย
ฮะ เที่ยวแรกตี 5:30ครับ เที่ยวสุดท้ายก็ 1 ทุ่มตรง ถ้าวันศุกร์ก็ 2 ทุ่ม
วันศุกร์ 2 ทุ่ม
ครับ
มีเบอร์โทร นี่เลยอันนี้วิ่งเส้นบางบัวทองเนาะ
ใช่ครับ เส้นบางบัวทอง
ผ่านไหนมั่งพี่
ก็ผ่าน แคราย บางใหญ่ เซ็นทรัลเวสเกตอะไรพวกเนี้ย สมบัติบุรี
แล้วจากเลย
ไปนพวงศ์ ลาดบัวหลวง บางปะมา สุพรรณบุรีครับ
สุพรรณบุรีค่ารถเท่าไหร่คะเนี่ย
ค่ารถ100 บาทครับ
ค่ารถ100 เดียวค่ารถ100 เดียวเท่ากับสระลีเลย
ครับ
ค่ารถ100 บาท แล้วรถจอดอาคารไหนคะ
รถจอดอยู่ที่
หน้าช่องขายตั๋วอาคารอะไร
อาคารดีครับ อาคารดีช่องที่10ครับ
อาคารดีเลยเหรอ
ครับ อาคาร
โซนสายใต้เนาะ
ครับ อาคารดีช่องที่10
อ๋อเราก็คิดว่าจอดอยู่อาคารแถวอาคาร A อาคาร B นะเนี่ย
ไม่ใช่ครับ อาคารดีช่องที่10ครับ
จอดอาคารดีนะคะ
ครับ
สุพรรณ974จอดอาคารดีที่วิ่งเส้นบางบัวทอง
ครับ
ค่ารถ100 บาทแล้วก็ซื้อตั๋ว อาคารดีช่องที่10อาคารดีช่องที่10แล้วก็
ใช่ครับ
ไปขึ้นรถช่องที่เท่าไหร่คะเนี่ย จอดชานชาลานะ
ช่อง ชานชาลาที่ช่อง55ครับ
55แต่พอซื้อตั๋วเขาก็พาไปขึ้นรถเนาะไอ้ตรง
ครับเจ้าหน้าที่เขาจะบอก แล้วก็ไปขึ้นรถได้ครับ
โอเคเป็นมินิบัสนะคะเป็นมินิบัสหมดทั้งสายแล้วไหมพี่ตอนนี้
ครับเป็นมินิบัสครับ
เป็นมินิบัสหมดทั้งสายแล้วนะคะ
ครับ
ตัดสายทิ้งไปเลย นี่เราก็มาสอบถามรถสวยนะคะ สวยทั้งสายเลย สุพรรณบุรี เส้นนี้จะวิ่งไวกว่าเส้นไอ้นี่หน่อยเนาะ เส้น
ใช้เวลาวิ่งชั่วโมง45นาทีครับ
อ๋อชั่วโมง45 นาที
ครับชั่วโมง 45ถึงชั่วโมง50นาที
ไว น่าไปเที่ยว
ครับผม
แล้วถ้าเกิดเราไปไอ้เนี่ยอะไรนะ อะไรสวนใต้น้ำอ่ะ มันต้องต่อรถไหม
บึงฉวากใช่ไหมฮะ
บึงฉวากเราต้องต่อรถไหม
ต้องต่อรถครับ
อ๋อ
ต้องไปลงหน้าโลตัสหรือไม่ก็ถ้าเกิดนั่งจาก ที่กรุงเทพก็นั่งสาย975นะครับกรุงเทพท่าช้าง
อ๋อถ้าไปบึงฉวากต้องนั่ง 975
ใช่ ใช่กรุงเทพท่าช้าง
เราก็มีความรู้อีกหนึ่งอย่างที่จะบอก
ครับ
เพื่อนๆกันนะคะ ถ้าเราไปได้ไปบึงฉวาก
แต่ถ้าเกิดไปวัดป่าเลไลหรือว่าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณก็นั่งสายนี้ได้ครับ
เราจะผ่านวัดป่าเลไลเลยใช่ไหม
ไม่ผ่านครับก็ต้องไปต่อที่ตัวเมืองเป็นสองแถวครับ
อ๋อ
ครับ
ถ้าไปวัดป่าเลไลก็ต้องไปต่อรถ ที่นี่ได้
ครับ
โอเคแล้วรถวิ่ง
ไปต่อที่หน้าบขส
กี่ชั่วโมงคัน
ชั่วโมงหนึ่งครับ
ชั่วโมงละคันใช่ไหม
ชั่วโมงละหนึ่งคันครับครับ
จากตี 5ก็เป็นตี 5:30เป็น6:30
ใช่ครับ
อ๋อ
ครับ
โอเค ขอบคุณค่ะข้อมูลดีๆจากรถสุพรรณนะคะ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ครับ
ฝากกดติดตามพี่อ้อ คนหมอชิดกดติดตามเลยนะคะเข้ามาสอบถามได้ว่าจะไปเดินทางไปไหนรถหมดกี่โมงถ้าพี่อ้อไม่รู้เดี๋ยวพี่อ้อจะไปสอบถามให้เลยค่ะ ขอบคุณจ้ะ
ครับ